ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมไทย จัดได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับชาติ ซึ่งปัญหาความเหลื่อมล้ำนี้ไม่ได้หมายถึงแต่เพียงปัญหาด้านเศรษฐกิจ ปากท้องเพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่การเข้าถึงบริการสาธารณะและสวัสดิการต่างๆ จากทางภาครัฐที่มีให้แก่ประชาชน ก็ถือได้ว่าเป็นความเหลื่อมล้ำด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้หลายชุมชนจึงได้รวมตัวกันผนึกกำลังจนก่อเกิดเป็นความเข้มแข็งในชุมชน และร่วมกันจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนขึ้นมา เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆในชุมชน รวมถึงความเหลื่อมล้ำในสังคม จากแนวความคิดปฏิทินแห่งความหวังจากครรภ์มารดาถึงเชิงตะกอนของศาสตราจารย์ดอกเตอร์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ มาเป็นแนวคิดแนวทางในการดำเนินงาน เป้าหมายในการดำเนินงาน เพื่อเป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคง และความอยู่เย็นเป็นสุขของทุกคนในชุมชน หัวใจสำคัญคือ การให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี เงินเป็นเครื่องมือ การพัฒนาไม่ใช่เป้าหมาย กองทุนสวัสดิการชุมชน คือการสร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิตของคนในชุมชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีแนวทางการดำเนินงานสำคัญคือ การใช้ทุนทางสังคมที่มีอยู่แต่ละชุมชน เป็นฐานในการจัดสวัสดิการครอบคลุมตั้งแต่เกิดจนตาย บนฐานของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันโดยความสมัครใจ เป็นกองทุนสวัสดิการที่มีฐานการสมทบเงินของสมาชิกวันละหนึ่งบาท เกิดการสร้างพลังในการพึ่งตนเอง และสร้างความร่วมมือกับภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการสนับสนุนให้เกิดการจัดสวัสดิการอย่างต่อเนื่อง เริ่มจัดตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ปัจจุบันมีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนทั่วประเทศ จำนวนกว่า หกพัน กองทุน สมาชิกกว่า เจ็ด ล้านคน จังหวัดภูเก็ตมีการจัดตั้งกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลครบทั้ง สิบแปด ตำบล เทศบาลของจังหวัดภูเก็ต มีสมาชิกกองทุนจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบห้า คน จำนวนเงินกองทุนสะสมกว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ล้านบาท มีการช่วยเหลือสวัสดิการให้กับสมาชิกและผู้ที่ไม่จะไม่ใช่สมาชิก จำนวน สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ราย ได้มีการส่งเสริมให้เกิดระบบสวัสดิการภาคประชาชน โดยใช้พื้นที่ตำบล เมือง มัสยิด และวัดเป็นฐาน สร้างวินัยการออมให้กับสมาชิก ขยายกิจกรรมกลุ่มไปสู่การพัฒนาด้านต่างๆ เช่น การพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิก การพัฒนาเชิงสังคมด้านต่างๆ ที่สำคัญมีการพัฒนาทางด้านสวัสดิการชุมชน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญของกองทุนสวัสดิการชุมชน เพราะได้ทำให้คนในชุมชนที่ไม่มีโอกาสได้เข้าถึงสวัสดิการ เครือข่ายองค์กรสวัสดิการชุมชนจังหวัดภูเก็ต ยังได้ดำเนินโครงการกินเปลี่ยนเมือง ภูเก็ต พัทลุง ชัยภูมิ มีการเชื่อมโยงตลาดสินค้าจากเกษตรกรโดยตรงในเครือข่ายสภาเกษตรกร เริ่มจากข้าวอินทรีย์จากจังหวัดชัยภูมิเป็นสินค้านำร่อง และเครือข่ายสวัสดิการชุมชนภูเก็ต สามารถแบ่งปันร้อยละสองของยอดขายสินค้าให้กับเครือข่ายสวัสดิการชุมชนภูเก็ต เป็นต้นแบบที่ยืนยันการแปลงแนวคิดสู่แนวปฏิบัติ ผลจากการจัดสวัสดิการของชุมชน ก่อเกิดการสร้างหลักประกันความมั่นคงของคนในชุมชน ทำให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกิดทุนหมุนเวียนจากการออมเงินของสมาชิกในชุมชน นำไปใช้ในการจัดสวัสดิการชุมชนที่หลากหลายรูปแบบ ทำให้คนทุกช่วงวัยสามารถเข้าถึงสวัสดิการและช่วยเหลือที่ทันการ โดยสอดคล้องกับความต้องการและบริบทของพื้นที่ อันเป็นการลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเสมอภาคทางสังคมในการเข้าถึงสวัสดิการของชุมชน และนำไปสู่การแก้ไขปัญหาความยากจน อีกทั้งยังก่อให้เกิดการฟื้นฟูระบบคุณค่าทางสังคมที่มีอยู่เดิมในชุมชน ในการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ดังคำว่า ให้อย่างมีคุณค่า รับอย่างมีศักดิ์ศรี